สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 7 มกราคม 2564 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ เรามองกรอบน่าจะแกว่ง sideway นะคะ ถึง sideway up นะคะ เราให้กรอบ 1,480 ถึง 1,515 จุดนะคะ สัญญาณหรือว่า sentiment ในเชิงบวกน่าจะรับมาจากภายนอกเป็นหลักนะคะ ทั้งประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ทั้งในส่วนของดัชนีดาวโจนส์นะคะ ที่ดีดตัวสูงขึ้นนะคะ ในส่วนที่อาจจะเข้ามาถ่วงหรือว่าทำให้upside ดูจำกัดมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายในเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 ในประเทศของเรานะคะ รวมไปถึงความผันผวนที่เกิดมาจากหุ้นเดลต้าด้วยนะคะ หลังจากติด cash balance ไปนะคะ มาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะคะสำหรับตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกที่เป็น sentiment ในเชิงบวกเข้ามาให้หุ้นกลุ่มพลังงานหรือว่าโรงกลั่นของเราได้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นความต่อเนื่องในเชิงบวกนะคะ ตัวราคาน้ำมันโลกเนี่ยอย่างเวสเท็กซัสเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นไปอีก 1.4% เมื่อวานนี้นะคะ ปิดที่ 50.63 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งในระดับนี้เนี่ยตั้งแต่ประมาณ 50 ต้นๆขึ้นไปเนี่ย ก็น่าจะใกล้เคียงกับช่วง pre covid นะคะ ในช่วงประมาณครึ่งปีหลังของ ปี 2019 นะคะ ตัวน้ำมันก็จะดีดก็จะเทรดกันอยู่ประมาณ 50 ต้นๆ ถึงประมาณ 55-60 เหรียญนะคะ ซึ่งก็เริ่มเข้าใกล้ช่วง pre covid เข้าไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็น sentiment ในเชิงบวกนะคะ แล้วก็ตัวสต็อก ปัจจัยหนุนนะคะ ก็มาจากเรื่องของการรายงานตัวสต็อกน้ำมันนะคะ ที่ปรับลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 4 นะคะของสหรัฐนะคะ แล้วก็ข่าวเก่าในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องที่ ตัว OPEC Plus นะคะที่ตกลงกันได้แล้วก็ซาอุได้มีความสมัครใจในการปรับลดกำลังการผลิต 1 ล้านบาร์เรลนะคะจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ในเชิงบวกที่ยังคงประคองหรือว่าหนุนตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกอยู่ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเชิงบวกต่อ sentiment การลงทุนของเรานะคะ ในส่วนของตัวอีกตัวหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับขึ้นของตัวดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะคะ ก็รับเรื่องของการที่เดโมแครตเนี่ยอาจจะได้ชัยชนะนะคะ ในส่วนของผลการเลือกตั้งสวนะคะที่รัฐจอร์เจียนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยรายงานล่าสุดจากทางบลูมเบิร์กเนี่ยก็บอกว่าน่าจะชนะแล้ว1ที่นั่งนะคะ เหลืออีก1ที่นั่งนะคะกำลังรอลุ้นผลกันอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นได้จริงเนี่ยกะชัยชนะที่เดโมแครตได้มาเนี่ยก็จะทำให้เกิด blue wave นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะ ด้วยคะแนนเสียง สำหรับในส่วนของสภาสูงเนี่ยก็จะได้ 50-50 เท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าเดโมแครตได้เปรียบนิดนึงเพราะว่า เมื่อคะแนนเท่ากันเนี่ยรองประธานาธิบดีนะคะ ก็คือคามาลาแฮร์ริสเนี่ยก็จะเป็นผู้ตัดสินสุดท้ายนะคะ เพราะยังไงทางฝั่งรัฐบาลหรือว่าทาง ไบเดนเนี่ยน่าจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยมองไปในภาพเดียวกันว่านโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยน่าจะถูกผลักดันออกมา ได้ง่ายมากขึ้นนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นในเรื่องของมาตรการภาษีอะไรที่อาจจะดูเป็นลบนะคะแต่ตอนนี้ตลาดรับเชิงบวกไปก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะผลักดันออกมาง่ายขึ้นจากชัยชนะของเดโมแครตแล้วเกิด Blue Wave นะคะก็เลยเป็นปัจจัยหนุนในเชิงบวกเข้ามานะคะสำหรับ sentiment ลงทุนในช่วงเช้านี้แต่ว่า upside ที่เราบอกว่าน่าจะกัดก็คือน่าจะมีปัจจัยในเชิงลบหรือว่าเป็น overhang จากภายในนะคะเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะซึ่งตอนนี้ก็การแพร่ระบาดเนี่ยมีการรายงานเข้ามาเพิ่มเติมทุกวันจากการตรวจเชิงรุกนะคะก็จะทำให้มีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการรายงานไทม์ไลน์นะคะของผู้ติดเชื้อแต่ละรายออกมานะคะซึ่งการเดินทางไปยิ่งมากเนี่ยก็จะทำให้ในหลายๆสถานที่หลายๆกิจการเนี่ยก็ต้องมีการปิดเพื่อทำความสะอาดนะคะก็เลยต้องมีการปิดชั่วคราวกันในหลายๆกิจการตามมาตามจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นตามไทม์ไลน์ที่บอกออกมานะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยผลกระทบในเชิงลบย่อมมีอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของความผันผวนของหุ้นเดลต้าอย่างที่ทราบกันนะคะหลังจากเข้า cash balance เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปค่อนข้างเยอะช่วยเป็นแรงบวกต่อตลาดนะคะหลังจากเข้า cash balance ก็ลงมาค่อนข้างเยอะก็เป็นลบต่อภาพรวมตลาดนะคะก็ เลยมองว่าตลาดน่าจะเป็นเทรด sideway ถึง sideway up นะคะในวันนี้นะคะ หุ้น Pick of the Day นะคะ2ตัววันนี้เราเลือกอะไรกันนะคะตัวแรกเราเลือกตัว CK เข้ามาให้ เทรดกันนะคะก็มองในเรื่องของงานประมูลเนี่ยเริ่มมีข่าวคราวเข้ามาแล้วนะคะจากทางรฟท.เนี่ยจะมีการเตรียมนำร่าง TOR นะคะของโครงการรถไฟฟ้าทางคู่สายใหม่2เส้นทางนะคะมูลค่ารวมกันก็ประมาณสัก เกือบ 1.3 แสนล้านบาทนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะเข้ารับฟังความเห็นครั้งที่2แล้วนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะเริ่มขายซองประมูลได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะในเดือนหน้านะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะในช่วงนี้ในการเริ่มเข้ามาเก็งกำไรหุ้นรับเหมาขนาดใหญ่ก่อนที่จะมีการเริ่มการประมูลนะคะซึ่งถ้าไปมองเรื่องของระดับราคาแล้วที่เราเลือก CK เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าราคา หุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะณราคาตอนนี้ก็มีส่วนลด จากราคาพื้นฐานที่ 23 บาทอยู่ประมาณ 28% นะคะก็มองน่าสนใจนะคะเพราะว่าน่าจะเริ่มมีกระแสเรื่องของงานประมูล จากโครงการภาครัฐเข้ามาเลยเพราะเรื่องรถไฟทางคู่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเก็งกำไรที่ดีนะคะก็เลยเลือก CK เข้ามาให้ตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามานะคะก็คือตัว KKP นะคะอยู่ในกลุ่มแบงค์นะคะตัวนี้เนี่ยต้องมองว่าเราคาดการกำไรในไตรมาสที่4เนี่ยจะเติบโตได้สูงนะคะ จะเพิ่มขึ้นประมาณสักเกือบ 22% Q on Q เลยนะคะเนื่องจากว่า KKP เนี่ยมีรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจตลาดทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็การตั้งสำรองที่ลดน้อยลงก็เข้ามาช่วยในเรื่องของ earning ได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นของ KKP นะคะเป็นมาตลอดก็คือเรื่องของปันผลนะคะถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเกณฑ์ของธปท.เข้ามาสกัดเรื่องของการจ่ายปันผลของกลุ่มธนาคารนะคะสุดท้ายแล้วตอนนี้ให้จ่ายได้นะคะสำหรับตัว KKP เนี่ย ปีนี้ผลประกอบการปี 63 เนี่ยอาจจะทำให้จ่ายปันผลได้น้อยกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาแต่ในจำนวนที่น้อยกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาการจ่ายออกมาครั้งเดียวแล้วก็ จำนวนที่จ่ายออกมาเนี่ยไม่ได้ทำให้ยิวลดน้อยลงเท่าไหร่นะคะณตอนนี้เนี่ยจากผลประกอบการปี 63 เนี่ยคาดว่าน่าจะจ่ายได้ประมาณ 3.3 บาทต่อหุ้นนะคะก็ถ้าคิดเป็นอัตราผลตอบแทนหรือ dividend yield เนี่ยสูงถึง 6.1% ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็แนะนำเข้ามา 2 ตัวสำหรับ Pick of the Day ของเรานะคะ CK ในกลุ่มรับเหมาแล้วก็ KKP ในกลุ่มธนาคารนะคะแล้วก็ Technical Pick ที่ฝากไว้ 3 ตัวสำหรับเก็งกำไรทางเทคนิคนะคะ GPSC Stake นะคะแล้วก็ตัว TU ค่ะ
ก็มาอัปเดตนะคะในเรื่องของตัวผลกระทบการขึ้นภาษีในสหรัฐนะคะก็มองภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้มากอย่างที่กังวลนักนะคะก็ทางประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็คาดว่าถ้า มีเขาเรียกอะไรถ้าคือจริงๆตอนนี้เรื่องภาษีเนี่ยน่าจะปรับขึ้นนะคะเป็น 28% นะคะจากปัจจุบันเนี่ยที่คิดอยู่ที่ 21% นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีก็ในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะเป็น15เหรียญนะคะส่วนปัจจัยเรื่องผลกระทบเนี่ยว่ามีส่งผลกระทบกับบริษัทได้ไหนๆเนี่ยในตลาดเนี่ยก็ทางฝ่ายก็มีรวบรวมอยู่ในตารางที่1นะคะซึ่งหากมาดูในตลาดเนี่ยอาจจะมี2บริษัทหลักๆเนี่ยที่น่าจะกระทบเยอะหน่อยนะคะก็คือในเรื่องของบ้านปูนะคะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็คือบ้านปูเนี่ยมีธุรกิจแก๊สในสหรัฐนะคะตรงนี้เนี่ยประมาณสัก 30% ของ EBITDA นะคะถ้าส่งผลกระทบนะคะส่วน CPF เนี่ย มีบริษัทย่อยนะคะอยู่ในสหรัฐเช่นกันนะคะก็คือ Bellisio นะคะแต่เรามองว่าทั้งฝ่ายมองว่าไม่น่าจะกระทบนะคะเพราะว่า Bellisio เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยยังขาดทุนอยู่ประมาณ50ล้านเหรียญนะคะ PPG เนี่ยผลกระทบเนี่ยอาจจะค่อนข้างจำกัดนะคะ IVL เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่มีการดำเนินงาน เยอะค่อนข้างเยอะนะคะในสหรัฐนะคะถ้ากระทบเนี่ยก็ประมาณสัก1 ใน 3 ของ EBITDA เช่นกันนะคะ TU ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่มีoperation ในสหรัฐนะคะ ถามว่าในส่วน Red Lobster เนี่ยเนื่องจาก Red Lobster ที่เราทาง TU รับมันเป็น JV เนี่ยก็คือรับมาบรรทัดเดียวเนี่ยตัวนี้ Red Lobster เนี่ยยังขาดทุนอยู่นะคะผลกระทบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะแต่หากในส่วนของตัว Chicken of the Sea เนี่ยยอดขายคือเรามาดูถึงยอดขายในสหรัฐทั้งหมดเนี่ยของTU เนี่ยก็ประมาณสัก 28-29% ของยอดขายนะคะแต่ดูตัวเลขเนี่ยอาจจะดูเยอะนะคะแต่หากมาคิดในเรื่องของกำไรสุทธิเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักนะคะเนื่องจากอัตรา ภาษีจ่ายของสหรัฐเนี่ยปกติเนี่ยจะสูงกว่าที่ไทยอยู่แล้วนะคะตัว net margin ที่สหรัฐเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยนะคะกระทบตรงนี้อาจจะค่อนข้างจำกัดนะคะขณะที่ Land House เนี่ยก็มี Service Apartment นะคะในส่วนนี้เนี่ยที่เป็นประมาณสัก 4% ของกำไรสุทธิของ Land House นะคะ ทางฝ่ายมองว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยในการขึ้นภาษีครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อบริษัท ในตลาดเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะแม้แบบดูเหมือนดูจะเยอะนะคะแต่ว่าไม่ได้มากนักนะคะเนื่องจากว่าสิ่งที่มองว่าผลกระทบจำกัดเนี่ยเนื่องจากว่าการดำเนินในสหรัฐส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอัตรากำไรที่สุทธิที่ไม่สูงมากนักนะคะหากเทียบกับการดำเนินงานในไทยนะคะแล้วก็อย่างที่2ก็คือในเรื่องบางบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในสหรัฐเนี่ยก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะคะแล้วก็อย่าง ประเด็นที่3ก็คือในเรื่องอัตราภาษีจ่ายในสหรัฐเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 21% เนี่ยยังสูงกว่าไทยอยู่ค่อนข้างมากนะคะเนื่องจากบริษัทในไทยเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีนะคะเรื่อง BOI นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าน่าจะส่งผลดีนะคะก็คือในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยคาดยังมีความเข้มข้นคาดยังมีอยู่นะคะแต่เรื่องความเข้มข้นนี้อาจจะไม่เท่าก่อนหน้านะคะแล้วก็นโยบายการขึ้นภาษีในสหรัฐเองเนี่ยทำให้อาจจะมีการย้ายฐานการผลิตเอเชียมากขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยมองว่าส่งผลบวกต่อผลประกอบการในกลุ่มชิ้นส่วนของไทยนะคะที่มีได้รับคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนสรุปของการขึ้นภาษีในครั้งนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัว preview ของปตท.สผ.นะคะ คาดกำไรใน quarter 4เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.2 พันล้านนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไปประมาณเกือบ 64% แล้วก็ถ้าเทียบ year quarter quarter เนี่ยลดลงไป 41% นะคะ แม้ปริมาณการขายใน quarter 4เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะคะอยู่ที่ 378 kboed นะคะบวก 10% Q on Q นะคะแต่ราคาแก๊สเฉลี่ยเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 5.7 เหรียญนะคะซึ่งในส่วนราคาที่ลดลงเยอะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากในเรื่องของ lag time นะคะเนื่องจากราคาขายเนี่ยจะมีความล่าช้ากว่าราคาจริงอยู่ประมาณสัก 3-6 เดือนนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยใน ช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็จะมีการปรับราคาขายครั้งใหญ่นะคะซึ่งการปรับราคาครั้งนี้เนี่ยก็คือคิดเป็น 50 มากกว่า 50% ของปริมาณการขายทั้งหมดนะคะทำให้ราคาเฉลี่ยเนี่ยปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะคะก็ประมาณสัก 8% quarter quarter นะคะ ต้นทุนการผลิตเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับ quarter 3ที่ผ่านมาประมาณ 30 เหรียญนะคะการดำเนินงานปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.4 พันล้านบาทนะคะแต่ว่าในไตรมาสนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะอยู่ที่ปิดที่ 44.62 เหรียญนะคะจากไตรมาส3นะคะที่ 42.88 เหรียญเนี่ยทำให้ต้องรับรู้ขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงราว 40 ล้านเหรียญเข้ามานะคะรวมถึงจะมีการตั้งด้อยค่าเงินลงทุนโครงการในพม่านะคะราว 30 ล้านเหรียญนะคะก็ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยเหลือเพียง 4.2 พันล้านบาทนะคะ แม้คาดการดำเนินปี 64 กลับมาฟื้นตัวนะคะทั้งจากในเรื่องของปริมาณการขายเพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงแนวโน้มราคาน้ำมันนะคะที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะตามการฟื้นตัวนะคะ แต่ณราคาปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับขึ้นมานะคะรับข่าวการคงกำลังการผลิตของโอเปกมาแล้วนะคะแล้วก็มีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานค่อนข้างจำกัดนะคะทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำลงเป็นถือนะคะราคาพื้นฐาน106 บาทค่ะ
ค่ะต่อมา
ต่อไปตัว
ค่ะ ต่อมาเป็นตัวของตัว Advance นะคะ ก็กำไรไตรมาส 4 นะคะ ก็คาดว่าจะอยู่ที่นะคะ 7,000 ล้านบาทนะคะ ปรับตัวลดลง 0.9% year on year นะคะ แต่เพิ่มขึ้น 3.5% Q on Q ค่ะ โดยกำไรสุทธิที่ลดลง year on year นะคะ ก็มาจากรายได้รวมที่ลดลงนะคะ 6.3% year on year หลักๆก็มาจากธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ซึ่งมีสัดส่วนรายได้กว่า 90% นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแข่งขันที่รุนแรงนะคะ รวมถึงการนำเสนอแพ็กเกจการใช้งาน Data แบบไม่จำกัดที่มีต่อเนื่องนะคะ ก็กดดัน ARPU ปรับตัวลดลงนะคะ ขณะที่ธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้านหรือ Fixed Broadband นะคะ ถึงแม้ภาพรวมรายได้เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นผลจากฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ สวนทางกับ ARPU นะคะ ที่ปรับตัวลงเช่นเดียวกันจากการนำเสนอแพ็กเกจราคาถูกนะคะ ขณะที่กำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้น Q on Q เนี่ยหลักๆก็จะมาจากการวางจำหน่ายโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆนะคะ ในช่วงปลายปีก็ซึ่งรวมถึงตัว iPhone 12 นะคะ ที่ได้รับกระแสนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ก็หนุนรายได้จากการขายซิมและอุปกรณ์คาดเพิ่มขึ้นนะคะ ขณะที่รายได้จากการให้บริการหลักก็ฟื้นตัวเล็กน้อยนะคะ และเมื่อบวกรวมกับภาพรวมผลดำเนินงาน 9 เดือนที่ผ่านมานะคะ ของปี 63 ก็จะทำให้กำไรสุทธิปี 63 ไม่รวมผลกระทบ TFRS 16 นะคะ จะอยู่ที่ 2.8 หมื่นล้านบาทนะคะ ก็ปรับตัวลดลง 10.2% year on year ค่ะ สำหรับปี 64 เองนะคะ ในส่วนของตัว Advance ก็ถือว่ายังเป็นปีที่ท้าทายนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่ยังเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาจวบจนปัจจุบันที่ยังไม่คลี่คลายนะคะ ก็ ด้วยทำให้ปีนี้ของ Advance ท้าทายจากกำลังซื้อที่คาดจะชะลอตัวลงนะคะ รวมถึงการที่ภาครัฐอาจมีมาตรการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะ ทั้งสิทธิในการโทรฟรีหรืออินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ ก็ต้องติดตามต่อไป ซึ่งจะเป็น pressure ต่อตัว Advance เองนะคะ นอกเหนือจากแข่งขันตามปกติที่ยังดุเดือดนะคะ จากการนำเสนอแพ็กเกจ ของตัวมือถือนะคะ แล้วก็ตัวของอินเทอร์เน็ตบ้านที่ยังจะกดดันภาพรวม ARPU ทั้งสองยังมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อได้ค่ะ ขณะที่กระแสของการเปิดตัว iPhone 12 นะคะ ที่ได้รับความนิยมล้นหลามนะคะ ถึงแม้จะช่วยภาพรวม ARPU นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากคนที่มีการสวิตช์มาใช้แพ็กเกจของตัว 5G นะคะ ซึ่งก็รายเดือนขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ 699 บาทต่อเดือนนะคะ ก็แลกกับส่วนลดค่าเครื่องนะคะ ที่เริ่มต้นอยู่ที่ 4,600 บาทเนี่ย อาจจะช่วยหนุน ARPU ภาพรวมของ Postpaid รายเดือนนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ จากแพ็กเกจปัจจุบันแพ็กเกจ 699 เนี่ยสูงกว่าตัวแพ็กเกจปัจจุบันของบริษัทที่อยู่ประมาณ 498 นะคะ แต่หากเทียบกับฐานลูกค้าทั้งหมดที่ Advance มีอยู่ถึง 40 ล้านเลขหมายเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ช่วยเพิ่มขึ้นของภาพรวม ARPU เป็นเท่าไหร่นักนะคะ ท่ามกลางผลดำเนินงานของ Advance ที่ กล่าวไปนะคะว่าถูกท้าทายด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ยังคงเปราะบางนะคะแล้วก็การแพร่ระบาดโควิดที่กลับมารอบใหม่ขณะที่ต้นทุนค่าใช้จ่ายก็ยังจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะจากการรับรู้ค่าตัดจำหน่ายใบอนุญาตใหม่หรือคลื่น700นะคะที่กำลังจะเข้ามาในปีนี้นะคะทางฝ่ายก็ปรับลดประมาณการกำไรปี 64 นะคะลงนะคะเป็น 2.7 หมื่นล้านบาทนะคะก็ลดลง 2.2% year on year นะคะก็ส่งผลต่อการปรับลดราคาพื้นฐานปี 64 ลงเหลือ 224 บาทนะคะแต่ทั้งนี้นะคะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะจากศักยภาพการเติบโตในระยะยาวของบริษัทนะคะควบคู่กับความเป็นผู้นำตลาดนะคะที่คาดจะได้อานิสงส์นะคะหากสถานการณ์ต่างๆมีการคลี่คลายลงนะคะอีกทั้งบริษัทก็ยังมี Dividend Yield นะคะรองรับเฉลี่ยปีละ 3.6% ค่ะตรงนี้ก็ยังคงคำแนะนำซื้อค่ะ
ตัว SC Asset นะครับ ก็ดูทรงของหุ้นตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ที่ดูไว้เนี่ยคือสิ่งที่ดีมี2ประเด็นนะครับคือ การขายแนวราบเนี่ยทำได้ดีแล้วก็หุ้นเนี่ย ยังมีเรื่องของเงินปันผลเด็กนะครับในเชิงของอัตราการจ่ายปันผล ส่วนยอดจองเนี่ยครับปีที่แล้วปิดที่ 16,600 ล้านบาทนะครับก็ บวก 15% year on year แต่ก็ต่ำกว่าเป้านิดหน่อยนะครับถ้าเจาะเข้าไปดูข้างในเนี่ยยอดจองแนวราบเนี่ยทำได้ 14,000 นะครับดีกว่าเป้าที่ 11,000 เพราะฉะนั้นทำให้ชดเชยนะครับเรื่องการหลุดเป้าของคอนโดนะครับทำได้แค่ 1,800 นะครับเทียบกับเป้าคอนโดนี่ 5,000 เพราะฉะนั้นดูแนวราบจะเป็นเรื่องเป็นพระเอกในการที่จะช่วยหนุนยอดจองรวมบริษัทซึ่งดูทรงแบบนี้เนี่ยบริษัทก็น่าจะเปิดโครงการแนวราบมากขึ้น ก็น่าจะมาทำอะไรที่เป็น segment ที่ยังพอขายได้ปีนี้ก็น่าจะแนวราบหรือเป็นแรง แต่ว่าในเรื่องของการโอนเนี่ย เป็นเพราะว่าการขายคอนโดในช่วงปี2ปีนี้ขาดช่วงไม่มีการเปิดโครงการใหม่การขายสต็อกก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มียอดโอนหรือว่ายอดจองที่เราโอนเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นยอดโอนคอนโดเนี่ยมันจะขาดช่วงไป เพราะฉะนั้นในส่วนของปี63เนี่ยเราจะเห็นว่ายอดโอนก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันยังมีส่วนของยอดโอนคอนโดเนี่ยที่มันหายไป สำหรับปี64นะครับก็คิดว่าแม้ว่าแนวราบยังโต 5% แต่ต้องอย่าลืมว่าปีที่แล้วหรือว่าปี63เนี่ยมียอดที่จะยอดคอนโดที่ยกมาจากปี62มาช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของฐานรายได้เนี่ยอาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นดูแนวโน้มกำไรเนี่ยยังมีลักษณะที่ลดลงนะครับในประมาณสัก 5% แล้วก็ 9% สำหรับปี 63 และ 64 แต่ดูในเรื่องปันผลเนี่ยคิดว่าน่าจะจ่ายสำหรับปี 63 หลังจากประกาศงบ ปีออกไปเนี่ย ก็น่าจะจ่ายสักประมาณ18สตางค์ถ้าดู18สตางค์เทียบกับราคาหุ้นเนี่ยก็มียิวอยู่ประมาณ 6-7 เท่าแล้วก็ PE ก็ยังต่ำนะครับอยู่ประมาณ6เท่าเทียบกับค่าเฉลี่ย7เท่าก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่เรา คิดว่าน่าจะซื้อแล้วก็ดักรอปันผลหลังงบออกนะครับราคาพื้นฐานมองที่3บาทครับ
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับตัวทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็แตะ trailing stop ไปนะครับที่เราเข้าไปที่ 1945 นะฮะเมื่อวานนี้เราราคาปรับตัวขึ้นไปตอนช่วงเช้านะครับลงมาแตะ trailing stop ที่ 1955 นะครับกำไรเป็น10เหรียญแต่ว่าตัวแนวโน้มของทองคำนะครับโดยรวมเมื่อวานนี้เป็นการแรงขายทำกำไรที่แบบว่าเป็นแรง sell on fact นะครับเรามาเป็นแรง sell on fact ซึ่งจากตัวที่คาดการณ์ว่าทางเดโมแครตจะชนะในส่วนของการเลือกตั้งสวนะครับก็เป็นแรงหนุนตัวหนึ่งนะครับที่ผลักดันทองคำมาในก่อนหน้านี้ให้มันดีดตัวขึ้นมาแรงนะครับเมื่อวานนี้เป็นแรงการขายทำกำไรซึ่ง ตัวทองคำที่ย่อตัวลงมานะครับก็เมื่อวานนี้ย่อตัวลงมาพอแถวๆแนวรับที่ 1,900 เหรียญนะครับก็ยังคงสามารถ rebound กลับไปได้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ตัวทองคำเนี่ยก็ ยังมองว่าภาพในระยะยาวยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับว่าแนวรับที่ 1,900 ยังคงเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ประมาณ 19220 นะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ดีครับต่อทองคำในช่วงต่อจากนี้นะครับในส่วนของทาง SPDR เมื่อวานนี้ยังคงสัดส่วนทองคำในพอร์ตอยู่นะครับยังไม่มีการขายออกมานะครับเมื่อวานยังคงอยู่ที่ 1,186.78 ตันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว dollar index นะครับเมื่อวานนี้ยังคงเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยถ้าดูจากตัว dollar index นะครับจะเห็นว่าการอ่อนค่าเนี่ยมันทำจุดต่ำสุดเนี่ยที่แถวแนวรับที่ 89.5 จุดนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ภาพของ dollar index มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงไปได้ต่อแนวรับต่อไปก็จะเป็นที่อยู่ที่ 88 จุดนะครับเราคงต้องติดตามต่อไปว่าถ้ายังเก็งในส่วนของทางการเลือกตั้งเนี่ยว่าน่าจะออกมาชนะอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงใกล้ๆนี้อาจจะมีผลออกมาอย่างเป็นทางการอาจจะเห็นได้ว่าตัวดอลลาร์ในแนวโน้มภาพต่อจากนี้อาจจะย่อลงมาต่ำกว่านี้ได้อีกนะครับในเรื่องของตัว ความคาดหวังในส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นนะครับ ส่วน ตัวกรอบทองคำวันนี้นะครับเรายังคงมองว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้ที่ 1930 1940 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในวันนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับซึ่งตัวคาดการณ์คาดการณ์ว่าน่าจะปรับมาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากครั้งก่อนที่ประมาณ 780,000 ตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นประมาณ 800,000 รายนะครับผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวขึ้นก็คงกดดันตัวดอลลาร์ต่อไปนะครับกรอบการเทรดของทองคำวันนี้เราแนะนำเป็น trading long เหมือนเดิมนะครับที่ส่วนกรอบจะเปลี่ยนเป็นที่ 1,900 ถึง 1,940 นะครับส่วนตัวเทรนด์เทรดเนี่ยยังคงรอดูก่อนนะครับว่าตัวแนวโน้มของราคาทองคำเนี่ย จะตัวผลของการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนะถ้าเกิดไม่ได้มีการพลิกออกมานะครับยังเป็น bull wave เนี่ยก็ยังคงคิดว่าทองคำยังคงขึ้นไปต่อได้นะครับ สำหรับมุมมองตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ